ส่วนชาวบ้านกลุ่มต้านเหมืองโปแตสค่ะในพื้นที่อำเภอด่านขุนทดกว่า100 คนได้บุกไปที่ศาลากลางกดดันผู้ว่าราชการจังหวัดให้ยุติทำอุโมงค์ใหม่ค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีได้มีกลุ่มคนรักบ้านเกิดที่ได้รวมชาวบ้าน3ตำบลในพื้นที่ตำบลหนองไทรตำบลบัวเกียรติตำบลโนนเมืองพัฒนาอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมากว่า100 คนเดินทางมาชุมนุมเรียกร้องติดตามทวงถามไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคนใหม่เรื่องข้อตกลงยุติการแก้ผังโครงการเหมืองโปแตสของบริษัทเหมืองไทยคลิที่กำลังเปลี่ยนจุดขุดอุโมงค์ใหม่ซึ่งชาวบ้านเกรงว่าจะเผชิญกับสภาวะดินเค็มน้ำเค็มกระทบกับที่ทำกินและที่อยู่อาศัย โดยช่วงเช้ากลุ่มชาวบ้านได้เดินทางไปชุมนุมกันที่บริเวณลานย่าโมพร้อมกับมีการแสดงละครสั้นเพื่อบนบานต่อหน้าย่าโม โดยเนื้อหาของละครที่กลุ่มชาวบ้านได้แสดงนั้นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหมืองแร่ จากนั้นกลุ่มชาวบ้านได้เคลื่อนขบวนจากบริเวณลานย่าโมไปยังบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาเพื่อไปขอพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งระหว่างที่เดินทางไปยังบริเวณศาลากลางก็มีการถือป้ายผ้าต่อต้านไม่เอาเหมืองแร่โปแตสพร้อมกับตะโกนว่าเราไม่เอาเหมืองแร่โปแตส โดยเมื่อไปถึงบริเวณศาลากลางจังหวัดกลุ่มชาวบ้านก็มีการยื่นคำขาดกับเจ้าหน้าที่ที่มารอกลุ่มชาวบ้านว่าถ้าหากไม่ได้เจรจากับผู้ว่าราชการจังหวัด ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะปักหลักพักแรมอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด แต่ว่าเนื่องจากท่านผู้ว่านายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ติดภารกิจอยู่ที่ต่างอำเภอจึงไม่ได้เดินทางมาพบทางกลุ่มชาวบ้านจึงมีการนำเต็นท์สองหลังมากางเอาไว้ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพร้อมกับเตรียมอุปกรณ์และเสบียงประกอบอาหารปักหลักค้างแรมกันอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดจนกว่าจะได้เจรจากับผู้ว่าราชการจนเป็นที่น่าพอใจตามคำเรียกร้องของชาวบ้าน โดยจุดมุ่งหมายของชาวบ้านก็คือต้องการจะทวงถามข้อยุติการแก้ผังโครงการเหมืองแร่โปแตสของบริษัทไทยคลิที่กำลังเปลี่ยนจุดขุดอุโมงค์ใหม่ โดยเกรงว่าจะไปกระทบกับชาวบ้านที่เดิมทีนั้นจะต้องเผชิญกับสภาวะดินเค็มน้ำเค็มกระทบกับที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ซึ่งชาวบ้านทราบมาว่าจะมีการใช้ระเบิดในการขุดอุโมงค์เพิ่มอีก3อุโมงค์กลุ่มชาวบ้านจึงได้เดินทางมายื่นข้อเสนอขอพูดคุยเจรจากับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นและไม่ต้องการให้ทางคณะกรรมการกพร.เข้ามาร่วมประชุมด้วย ซึ่งถ้าหากไม่สามารถตกลงเจรจากันได้ชาวบ้านก็จะพักค้างแรมกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ข้อยุติที่เป็นที่น่าพอใจค่ะ